เริ่มงงแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับที่ผมเมื่อวานนี้นะผมใจจริงนี่นะผมตั้งแต่ตอนเมื่อก่อนผ่านไปครับผมไปหาเจอโปเตโต้เจอรูปโปเตโต้ไงโปเตโต้ที่ปั๊มปตทไงเจอไอ้พวกพี่ปั๊บไงพี่ปั๊บครบวงไง
จริงเด้
จริงเด้
ใช่ ผมว่าไปถ่ายรูปกับเจอ
แล้วได้
แล้วได้
กับพี่ปะที่รูปเจอไป เห็นเจลาเห็นในร้านที่ร้านขายซีดีเพลงไว้ร้านขาย MP3 ได้เจอพวกกระเป๋าที่ปั๊มไงปั๊มปตทไงมันก็เห็นเจอโป
แล้วได้ถ่าย
แล้วได้ถ่าย
เตโต้ กันโปเตโต้
และได้ถ่ายรูปแล้ว
และได้ถ่ายรูปและได้ถ่ายรูปคู่ไว้ไหมครับ
ได้ถ่ายรูปคู่ไว้ไหมครับ
ได้ถ่ายรูปคู่ เห็นคนที่มีกี่คู่กับรูปพี่ปั๊บไงรูปวงโปเตโต้ไงโปเตโต้
ครับโอ้ดีใจจัง
ครับโอ้ดีใจจัง
แล้ววันนี้
วันนี้
คุณก๊อฟไม่มาเหรอ
คุณก็ไปมาเลย
คุณก๊อฟมาเมนก่อนคุณก๊อฟไง
อ้าว
ครับ
ก็คุณจ๋ามาไหม
ก็คุณจ๋ามาไหม
ใช่
คุณจ๋า
รอไปก่อนคุยกันไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจหรอกครับเพราะว่าคุยกับนัทเลยเพราะว่า
คุณจ๋า
อ๋อ
บ็อกซ์ได้เห็นเจอนัทเห็นนัทเคยเจอโปเตโต้ยังเจอพี่ปั๊บยัง
เคยเจอแล้วเมื่อ
เคยเจอแล้วเมื่อ
7-8 ปีที่แล้ว
7-8 ปีที่แล้ว
ก๊อฟก็ยังเคยเจอพี่ปั๊บไงปั๊บโปเตโต้ไงโปเตโต้
ใช่เจอแล้วเคยเจอแล้ว
ใช่เจอแล้วเคยเจอแล้ว
ผมไม่อยากให้พี่ปั๊บโปเตโวให้อยากผมอยากให้พี่โปเตโต้ไปเล่นที่เล่นคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลมารีน่านะอยากให้พี่ปั๊บอยากให้วงโปเตโต้ไปเล่นไงโปเตโต้
ครับครับเช่นกัน
ครับครับเช่นกัน
อยากเข้าไปเล่นเหมือนกันครับ
อยากไปเล่นเหมือนกันครับ
ใช่อยากให้พี่โปเตโต้อยากให้โปเตโต้ไปเล่น คอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลมารีน่าเองอยากให้ไง
อืมใช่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 
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ผมก็อยากผมก็ มาเล่นในหน้าห้างเล่นในห้างนี่แหละไงโปเตโต้มาเล่นไง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณก๊อฟคุณก๊อฟมาคุณก๊อฟคุณก๊อฟอยู่ไหน
ก๊อฟ ก๊อฟ ก๊อฟอยู่ไหน
คุยไปไม่ต้องเดี๋ยวคุยกันไปก่อนเลยคุณก๊อฟไงเคยซื้อ box set ไหม
อ๋ อ
อ๋อ
เคยไหม
ฮะ
ฮะ
box set โปเตโต้ไหม
ครับผม
ครับ
ครับผมเคยครับ
ครับผมเคยครับ
เท่าไหร่ละ box set โปเตโต้
ใช่200 ครับผม
ใช่ 200ครับผม
750หรอโปเตโต้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เมื่อก่อนนี้นะ
ถูกต้องครับ
นัดก็เห็นถึงคุณก๊อฟก็ไม่ได้เจอโปเตโต้มานานที่ปั๊มด้วยครับไม่ได้เจอโปเตโต้ไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่พี่โปเตโต้ไงโปเตโต้
ใช่ผมก็ไม่ได้เจอพี่ตั้มมา 8 ปี
ใช่ ก็ ไม่ได้เจอ มา8 ปี
ใครวะ
เสียดายเนาะที่ไม่เจอพี่ปั๊บไงไม่ได้แต่จริงขออยากถ่ายรูปกับพี่หังพี่อยากถ่ายรูปกับครบวงไง
อ๋อ
อยากถ่ายรูปกับวงโปเตโต้ไงวง
พี่ พี่การพี่โอพี่อะไรต่อ
ที่การที่โอที่ต่อ
อืม
อืม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
พี่อะไรพี่ห่างพี่โอมพี่การพี่ปั๊บไง
ใช่พี่อ้ำด้วย
ใช่พี่อ้ำด้วย
พี่อ้ำ
รู้จักพี่อ้ำไหม
รู้จักพี่อ้ำไหม
ใช่
มือคีย์บอร์ดอะพี่
ดูอะไร
มือคีย์บอร์ดอะพี่อ้ำอะ
อ้ำอะ
ดูเลยพี่อ้ำไงพี่อ้ำยังไม่ได้เข้าวงหรอพี่อ้ำไงไม่ได้เข้าวงหรอ
ยัง
ยัง
น่าจะเป็น
น่าจะเป็น
น่าจะเป็นอัลบั้มแรก
น่าจะเป็นอัลบั้ม
เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน
ใช่
ใช่อัลบั้มนี้เข้าวงแน่นอนครับ
พี่อ้ำ วันนี้ พี่ก็ ไอ้คุณก๊อฟเขาอยากไปคอนเสิร์ตพี่พี่โปเตโต้เลยอยากไปเจอคอนเสิร์ตพี่พี่โปเตโต้ไง
ใช่ผมก็อยากไป ผมก็อยากไปอีกครั้งหนึ่งครับ
อยากอะไร
กินข้าวยัง
กินแล้ว กินแล้ว
กับอะไรครับ
กับอะไรครับ
อร่อยไหมครับ
ก็ วันนี้นะก๊อฟเขายังไม่อยากเจอกับโปเขาอยากเจอโปเตโต้มาตลอดไงโปเตโต้
ใช่ผมก็อยากเจอโปโต้อีกครั้งหนึ่งผมเคยเจอแล้ว
ก็อยากเจอโปโต้อีกครั้ง เคยเจอแล้ว
เป็นกันเองมาก
เป็นกันเองมาก
ผมติดตามเป็นแฟนคลับโปเตโต้มา ประมาณหาประมาณ10ให้15 ปีแล้วนะครับผมเป็นแฟนคลับโปเตโต้กว่า15 ปีแล้วนะครับนัดเป็นแฟนคลับโปเตโต้กี่ปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยครับผม
ตั้งแต่อัลบั้มแรกนะครับ
ตั้งแต่เพลงคุณดีมีที่อยู่อะ
ผมรู้สึกอัลบั้มที่สามโปเตโต้ไลท์ไงอัลบั้มที่สาม
ตั้งแต่อัลบั้มแรกเลย
ยังมีพี่วินไง
อัลบั้มแรกเลย
คุณดีมีที่อยู่ทำนองที่หายไป
ยังมีพี่วินพี่โอมพี่บอมไงยังมีพี่วินพี่โอมพี่บอมไหม
อะไรเงี้ย เร็วมากอะไรเงี้ย
พี่วิน
ตั้งแต่พี่วินอยู่นู่นอ่ะตั้งแต่นุชอยู่อ่ะมือกีตาร์ผู้หญิงอ่ะ
ตั้งแต่ แต่ ภาพผู้หญิงอะ
ตั้งแต่มีมือกีตาร์เป็นผู้หญิงนู่นตั้งแต่พี่ปีอยู่นู่นผมติดตามอ่ะ
ใช่พอดีไปผมไปเจอ MP3 Potato Best Playlist ไงไม่ได้เจอ Potato ไง ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเจอเข้าไปซื้อหรอกผมก็แค่มาถ่ายรูปเฉยๆ ปีหน้าจะซื้อแน่นอนปีถ้าปีหน้าจะซื้อ ซื้อแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าปีหน้าว่าจะซื้อเหมือนกันปีหน้าว่าจะซื้อ
ครับผม ผมก็ซื้อเหมือนกัน
ใคร
เพลงชายเพียงคนหนึ่งชายคนหนึ่งทะลุ6,400,000แล้ว พี่ปั๊บก็แต่งงานวันที่15พฤศจิกายนแล้วก็ดีใจด้วย
ใช่ครับ
ใบเตยน่ารักอยู่แล้ว
ดีเลยครับพี่ปั๊บก็ได้จะแต่งงานแล้วครับยังขนาดพี่อมยังไม่ได้แต่งงานเลยพี่อมไง
พี่โอมไหน
พี่อมโปเตโต้
โอ้พี่โอมเขามีเมียมีลูกแล้วจ้า มีลูกแล้วลูกโตแล้ว
ใช่พี่การเขามีพี่การยังไม่แต่งงานหรอพี่การ
พี่แก๊สแต่งกันหมดแล้วพี่โอมพี่การพี่หักแต่งหมดแล้ว
น้องน้องเลเหรอ
ใช่น้องเลลูกพี่การพี่การแต่งแล้วพี่โอม
อะ
ก็มีลูกชายคนโตพี่หังก็มีลูกสาว จ้าแต่งกันหมดแล้วครับผม ในเหลือพี่ปั๊บคนเดียวที่กำลังจะแต่ง พี่โอมีลูกแล้วลูกชายโตแล้วเป็นโตแล้วพี่หังมีลูกสาว
ยังมีพี่ห้าง ยังมีพี่อ้ำยังไม่ได้แต่งงานหรอพี่อ้ำไง
พี่การก็มีลูก มีลูกกันหมดแล้ว
พี่อ้ำไง
เหลือพี่ปั๊บคนเดียว
อ้ำเคยแต่งงานหรือยังครับอ้ำ
พี่อ้ำยังไม่แต่งงานพี่อ้ำยังโสดอยู่พี่
เฮ้ยใช่
ใช่
อยู
แล้วน้อง่โน่อะแต่งงานเมื่อไหร่ น้องโน่แต่งงานเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่ได้แต่งครับยังไม่ได้แต่งครับ
มีแฟนยังน้องโน่มีแฟนยัง
ยังไม่มีแฟนเลยครับยังไม่มีแฟนครับ
อยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็ เรียนหนังสือไปก่อนเนาะ แล้วพี่จ๋าเขาจะเข้ามาไหมเนี่ยวันเนี้ย
เออต้องถามพี่จ๋าก่อนไงเออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวชวนพี่จ๋าเข้าหรือเปล่า แชร์ไปด้วยนะเขาบอกพี่จ๋าด้วยโอเคได้
ลองทักบอกให้พี่จ๋าเข้ามาดิ
ถ้าเดี๋ยวอีกจะไม่นานนี่ครับ ที่ผมกับพี่จ๋ากับพี่น้ากับแม่กับครอบครัวไปเจอพี่จ๋าพี่พงษ์ครับก็กำลังจะอีกไม่นานกว่าจะได้เจอก๊อฟปังปูเป็นครั้งแรกด้วย เลยนัดบอกนัดจะมาไหมจนกว่าจะครบแก๊ง
โอ้เดี๋ยวไปเลยครับผม อีกไม่นาน
เอาละ
จ๋า
เสียงเจอครบแก๊งไหม ไม่ได้ยินนะ
เป้
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเข้าแก๊งกัน
ใช่มันเสียงนัดไม่ได้ยินเลยไง
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
อ๋อ พูดหน่อย
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินนะครับ
ได้ยินไหมครับ
ครับผม
โอเค ได้ยินไหมครับ
ก็วันนี้นะครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินนะครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินนะครับ โอ้
โอเคโอเค เสียงชัดไหมอ่ะ เสียงชัดไหม
ครับ
เสียงชัดไหมครับ
กินข้าวยังครับ
เสียงชัดไหมครับ
กินข้าวยังครับ
เรียบร้อย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ก็วันนี้ เพราะว่าเรานี้นะครับ อีกไม่นานจะได้เจอก๊อฟบางปูครั้งแรกกว่ายังหานัดก็ไม่มาเลย ไม่หาก๊อฟ เฮ้ยเสียงไม่ได้ยิน
ครับ
ครับ
เลย เอาไหม
เออเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่
เออเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะ